โอ้ เคยดูในหนังอยู่ อาจารย์มือกันมากันมาจิมสุริยะหนึ่งกรมามันจำเนี่ยภาษาไทยกดหนึ่งสวัสดีครับผมอยู่กับผมจิมสุริยะ นี่มีภาษาอังกฤษภาษามั่วซั่วด้วยภาษาวันนี้เราจะมาดู Coolest House ใน TikTok ที่เขามาโชว์กัน และมีกิมมิคง่ายๆคือห้ามอิจฉาเขาพูดกันว่าในบ้านของเขาเนี่ยจะมีหนึ่งสิ่งที่เขาภูมิใจกันมาก เราทุกคนเป็นมีหนึ่งจุดที่สามารถภูมิใจแล้วก็มาอวดได้ว่าบ้านกูมีอย่างนี้เนี่ยอยากโชว์อยากโชว์จริงๆ จะเป็นยังไงเรามาดูกันในคลิปนี้ดีกว่าครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะฝากเอาไว้ด้วยว่าใครอิจฉาไม่อิจฉายังไง ไม่ต้องไปอายบางคนอายไม่กล้าคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์กันมาผมเหงามากครับ มากันที่บ้านหลังแรก
Everybody has that one thing in their house that everybody thinks is so cool.
นี่ อ่าเป็นบันได
Could be a hidden cabinet.
บอกว่าห้ามอิจฉาใช่ไหมตอนนี้ผมกำลังเล่นเกม pinball เลยแล้วแบบ pinball เยอะมากทุกคนเกม pinball มันสนุกมากหลายคนอาจจะแบบงงว่ามันคืออะไรต้องศึกษาเลยนะเพราะงงมันแค่ลูกเด้งดึงดังดึงดังอะแต่มันมี detail ของมันคือเราต้องพยายามควบคุมลูกบอลให้ไปตรงนู้นตรงนี้ให้ได้เพื่อที่จะปลดล็อก quest แล้วก็ทำแต้มให้ได้สูงๆผมฝึกเล่นอยู่นะบ้านเขาเป็นร้านเกมหรือเปล่าวะเนี่ย
Everybody has that one thing in their house that everybody thinks is so cool.
บันได ขาวแม่ อืม
Could be a hidden cabinet.
เฮ้ยมีก้อนหินด้วยอ่าที่ฟิตเนสเอง
Gadget. But ours is this.
ข้างนอกคืออะไร สระน้ำมีสระน้ำในบ้านเลยเหรอก็เป็นโซนออกกำลังกายน่าจะเป็นห้องใต้ดินเหรอหรือว่าแกอยู่ในคอนโดไม่แน่ใจตอนแรกว่าเฉยๆแต่พอเห็นสระน้ำเริ่มรู้สึก <laughs> อยากมีเหมือนกันห้องนอน อือ
Could be
โอ้โหนี่หลายหมื่นนะสองสามหมื่นอ่ะห้องนอนครับผม
gadget.
เปิดประตูเข้าไปได้ปะ
Ours
ชัวร์
is this.
เป็นห้องแต่งตัวเป็นโซนแบบว่าห้องลับเฉพาะที่ติดกระจกไว้ด้านหน้าใฝ่ฝันว่าอยากจะมีห้องลับนี่เลยครับห้องลับแต่ใส่ของน้อยไปเปล่าจริงๆน่าจะมีเยอะกว่านี้นะ ห้องขนม
That one thing in their house that everybody thinks is so cool.
อื ม เฮ้ยมันเป็นไปได้นะห้องนี้เป็นไปได้ที่เราจะเป็นเบา
Could be
หวาน
little movie
<laughs> เยอะมาก
gadget. Everybody has that one thing in their house that everybody thinks is so cool.
อู้ บ้านนี้นะครับ
Could be a hidden cabinet.
เป็นแบบว่าที่ให้อาหารปลาสามารถให้จาก
But ours
ที่สูงได้บ้านต้นไม้เหรอทำไมมันสูงขนาดนี้น่าจะเป็นบ้านต้นไม้หรืออะไรสักอย่างนะผมเคยฝันตอนเด็กๆครับเอาแผ่นไม้ไปตีสองสามแผ่นแล้วก็นั่งอยู่บนแผ่นไม้ผมก็รู้สึกว่าโอ้
is this. Everybody
my god นี่บ้านต้นไม้ของเราผมรู้สึกแบบนี้นะเปิดประตูเข้าไป
Little movie room, gadget.
โอ้ เคยดูในหนังอยู่ <laughs> สนุกไหมครับคุณพ่อนานมากแล้วเคยดูในการ์ตูนนะแต่ไม่คิดว่าปัจจุบันยังมีอยู่นะครับลูกกินข้าวเร็วมาแล้วครับแม่ฟิวลงมาแบบเฉินหลงเลย ห้อง
Everybody thinks is so cool.
อืมมีน้องหมา
Could be a hidden cabinet.
อ่ะ
Little movie room, gadget,
อย่าบอกนะว่า
but ours
มีห้องลับ
is this.
อีกแล้วอย่างนั้นล่ะพ่อจ๋าแม่จ๋าหนูขอเจาะห้องลับหนึ่งห้องได้ไหมจ๊ะ <laughs> มันเป็นเรื่องยากมากนะที่เราจะต่อห้องอีกหนึ่งห้องเนาะและยิ่งเป็นชั้นสองนี่เป็นอะไรที่ยากมากแต่บ้านผมมีชั้นเดียวอาจจะง่ายก็ได้แม่น่าคิดน่าทำนะเพื่ออะไร
But ours
เปิดประตูออกไป
is this.
ว้าวผมไม่มั่นใจว่าผมคิดถูกไหมแต่ว่าเป็นบ้านริมน้ำไม่ใช่คลองไม่ใช่สระแต่เป็นแบบเขาเรียกอ๋อทะเลสาบใช่ใช่ใช่น่าจะเป็นทะเลสาบเขาเรียก lake view อะไรพวกเนี้ย อืมไหนบอกห้ามอิจฉาแกเริ่มรู้สึกละ
In your bedroom, but do you have a whole platform floor?
โอ้โหเตียงสูงมาก
I think the frick not.
อืม
I have a whole hideout under my bed and storage area.
สูงจัดแล้วมีช่องด้านล่างเพื่อเข้าไปทำอะไร
Everybody
เอ้ยอันนี้เฉยเลยอะ <laughs> เตียงสูงแต่จริงๆถ้าเป็นเตียงสองชั้นมันก็จะใช้งานได้เยอะ
has that one thing in their house that everybody thinks is so cool.
มุดเข้าไปห้องใต้ล่างโผล่ออก มาห้องครัว
Could be a hidden cabinet.
อืม
เปิดตู้เย็น
Gadget, but ours.
เฮ้ยเหมือนนาเนียที่เข้าไปในตู้แล้วโผล่ไปอีกโลกหนึ่งใช่ไหมครับเป็นแนวห้องลับอะไรอย่างเงี้ย
Open the garage door.
สามารถเปิดประตูได้ด้วยการจิ้มไปที่จอทัชสกรีน หลังจากนั้นก็ออกมาหน้าบ้านอู้
Here's the back porch.
สระว่ายน้ำแบบเก่ามากเลยนะ คลาสสิกอะไรแบบนี้แต่มันจะเหงาขนาดไหนถ้าเกิดว่าเราอยู่คนเดียวเอาจริงๆเนาะบ้านแบบนี้บ้านนี้น่าจะเป็นบ้านที่ไว้จัดงานปาร์ตี้อะไรแขกเหลือมากมายเลยนะไม่ใช่บ้านสำหรับคนคนเดียวน่าจะเป็นแบบมีทิปมีอะไรมีคนมาพักที่เนี่ยคือมันเยอะมากทุกคนจ้างพนักงานดูแลมาอยู่ด้วยได้เลยนะ
Favorite walk down
อันนี้เป็นเรือ
Could be
สามารถเลือกกาแฟเลือกเครื่องดื่มได้
gadget,
นั่นแน่
but ours
เป็นเรือครับผมถามว่าเคยขึ้นจริงไหมไม่เคยนะครับแต่ว่าเคยเล่นอยู่ในเกม จี ที เอ แปลกไหม จี ที เอ ก็มีฟังก์ชันเยอะนะ
Use this sound if you have something you want to show off in your room that no one else.
อ๋อ ของแพงคนชอบก็จะซื้อไว้เพราะฉะนั้นอย่าไปว่ากันนะครับสำหรับใครที่แบบเอ้ยไม่ชอบเมื่อกี้แพงมากนะตุ๊กตาผมรู้ว่ามันแพงเพราะว่าผมเคยไปหยิบแล้วพี่ก็บอกว่าเฮ้ยอย่าไปจับแรงด้วยอย่าทำเรื่องแพงๆนะเรียกว่าอะไรฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ
Everybody has that one thing in their house that everybody thinks is so cool.
อืม ทุกอย่างในบ้านอัจฉริยะใช่ไหมบ้านหลังนี้
A gadget,
อันนี้ อู้
but ours is this.
อืมลัมโบกินี
Everybody has that one.
อิจฉาไหมครับอยากมีนะอยากได้อยากมีจริง หลังบ้าน
Could be a hidden cabinet.
เป็นทางเดินเอ้ย บังน้องหมาไว้
Little movie room,
หลังจากนั้นเปิดอีกรอบหนึ่งพบ
gadget,
ว่า
is this.
ที่เลี้ยงเดี๋ยวๆเขาเลี้ยงเสือล่ะที่ต้นไม้ปะเนี่ยบางประเทศอาจจะได้ก็ได้ไม่รู้นะเสือหรือแมววะเสือมั้ง
One thing in their house that everybody thinks is so cool.
เลี้ยงปลากระเบน เอาตัวอะไร
Could be
น่ะบ้านหรือสวนสัตว์ครับเนี่ย
a hidden cabinet, little movie room,
ถามจริง
gadget, but ours
ฉลามคุณสามารถเลี้ยงฉลามได้ด้วยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวชักแปลกๆแล้วอันนี้มีหลายอันมากที่มีสัตว์แปลกๆนะ
A hidden cabinet.
บ้านอย่างกับหนังพวก Mission Impossible อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเจมส์บอนด์ในชีวิตจริงอะเนาะ
Little movie room, gadget, but ours is this.
เขาต้องมีตังค์ขนาดไหนเขาถึงแบบ
Everybody has that one thing in their house that everybody thinks is so cool.
ตกแต่งได้ขนาด นี้ <laughs> บ่นจริง
Could be a hidden cabinet.
ทุกคนเอที่ตื่นตาตื่นใจมาก
Little movie room, but ours
โอ
is this.
้ เป็นบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำแล้วก็มีสระอยู่ด้านบนบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ลงไปเล่นน้ำข้างล่างแล้วโอ้โหสระมีน้ำอยากบอกเลยว่าเรามารับชมวิวเราไม่ต้องการปะทะคลื่นหรือว่าความเหนียวตัวนะแค่เรายื่นหน้าเข้าไปสมมุติเป็นทะเลอย่างเงี้ยหน้าเหนียวทั้งหน้าแต่การอยู่บนสระมันสะอาดกว่าประมาณนั้นแต่ก็แล้วแต่เหตุผลนะคนชอบไม่เหมือนกันบ้านทาซานเหรอ ถามจริง
A hidden cabinet.
เฮ้ย
Little movie room,
โอ้ตกใจด้วยว่าพี่แกจะออกประตูไปเลย
gadget.
ชีวิตดูมีความสุขแล้วก็สนุกเนาะไปกับอะไรแปลกๆพวกนี้โอ้ my god ชอบความผาดโผนถ้าเป็นบ้านไทยนี่คือบ้านต้องแข็งแรงนิดนึง เพราะไม่งั้นร่วงมาปึ้มทีนอกจากบ้านพังยังโดนพ่อแม่ตีด้วย บันไดแบบเท่ๆ ม้วนๆวนๆเพื่อ
Could be
ประหยัดพื้นที่เนาะขึ้นมาชั้นบน
a hidden cabinet, gadget, but ours
อู้
is this.
ริมทะเลให้ความรู้สึกเหมือนเล่นเกม The Sims เอ้ย ถ้าเราไม่สามารถมีบ้านแบบนี้ได้ เราสามารถไปสร้างใน The Sims ได้นะ โอเคนะ สระว่ายน้ำที่เป็นกระจก
Thinks is so
ว้าว
could be a hidden cabinet.
ถามจริง เฮ้ยแกเห็นก็ เสียวขาว่ายน้ำทีนี่แบบใจสั่นตุบๆเลย
Little movie room is this.
มีใครเป็นโรคกลัวความสูงไหมครับ เนาะ
Everybody has that one thing in their house that everybody thinks is so cool.
พรม อืม เตียง
Could be a hidden cabinet, little movie room,
สามารถปิดได้ ซ่อนเตียงได้
gadget, but ours
ว้าว
is this.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว mechanic อะไรที่มันทำให้หนังสือไม่ลงวะ เวลาเราคว่ำเตียงหนังสือมันต้องตกดิ งงทุกยิบ ห้องกระจก
Their house that everybody thinks is so
เพื่อที่จะออกไปข้างนอก เอ้าไม่ใช่กระจกเว้ย
could be a hidden cabinet.
ขอดูวิว เ ดินไปตรงวิว
Little movie room,
อันแน่
gadget,
ดูวิวหน่อยครับ
ours
อุ้ย
is this.
<laughs> What ทุกคนเห็นอย่างที่เราเห็นไหมครับ ที่คุณกำลังเห็นอยู่คือสุสานสุดยอดนะ บ้านสวยที่สุดเลยหลังนี้วิวดีไหมอยากได้หรือเปล่า อิจฉาหรือเปล่าล่ะ เปิดมาเจอเลย อีกหนึ่ง
House that everybody thinks is so cool.
อัน อือหือ
Could be a hidden cabinet.
เป็นบ้าน โทนแดง
Little movie room,
มี Little Movie Room ครับผม
gadget,
มีบาร์
is this.
อันแน่ อันนี้งงๆเหมือนกัน ผมว่าพวกนี้ต้องเป็นบ้านที่มีตังค์เยอะๆ หรือว่าจริงๆแล้วนี่คือฐานะกลางๆ และแค่มีโซนที่ตัวเองชอบเฉยๆ ผมไม่รู้นะ เพราะผมคิดว่าค่าเงินของฝรั่งอะบางอย่างมันเอื้ออำนวยเยอะมาก เอาเป็นว่าเราจะไม่เครียดกับเรื่องนี้นะครับ ยังไงผมก็อยากให้ทุกคนสนุกกับคอนเทนต์นี้ ใครมีบ้านมีพื้นที่ลับอย่าลืมคอมเมนต์กันมา แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไม่ดราม่านะครับ